ทักทายค่ะทุกคนค่ะแอนนี่นะคะมีความตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะชุดเกาะอกนะคะต้อนรับ summer 2023 นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่เรานะคะทำ pattern ลงตัดผ้าส่งช่างเย็บนะคะตอนนี้คือน้องนะคะเหลือแค่แซกกระดุมค่ะเพราะว่าชุดนี้นะคะ detail ของน้องจะเป็นกระดุมหน้าค่ะเกาะอกกระดุมหน้าแล้วก็ตกแต่งด้วยกระดุมทองนะคะเป็นทรงหัวใจค่ะส่วนเรื่องเนื้อผ้านะคะบอกเลยว่าจึ้งมากค่ะเป็นผ้าทอชาแนลนะคะสีเทาควันบุหรี่ค่ะช่วงกระเป๋าเป็นกระเป๋าแปะนะคะยิ่งกว่านั้นก็คือ detail ของเขานะคะจะแหวกช่วงเอวหรือว่าตรงสะดือพอดีค่ะสาวท่านใดนะคะที่ต้องการอวดเอวอิดนะคะบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะเดี๋ยวเราแซกลังดุมเสร็จแล้วจะมาลองชุดสวยๆให้ชมนะคะ